สวัสดีค่ะมาชมคลิปวิดีโอการไลฟ์ เช็คกล่องเช็คของส่งขายอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะอึ๊บอ่ะยังไม่แกะยังไม่ออกอืมเนี่ยค่ะส่งบริษัทนี้ได้นะคะตอนนี้บริษัทอีกบริษัทหนึ่งสีสีส้มหรือสีแดงอะไรอ่ะเขามีปัญหาค่ะเขาส่งตอนนี้มาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วยังไม่ถึงเลยค่ะ บริษัทค่ายเหลืองนี่ตอนนี้ได้อยู่แต่เดี๋ยวเขาคงดีอะค่ะเพราะค่ายนั้นปกติไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะส่งดีตลอดส่งทุกวันแต่ช่วงนี้เขาบอกพนักงานลาออกค่ะอ่ะมาดูกันว่าวันนี้ป้านาถได้อะไร จากค่ายเหลืองโอ้โห ครุฑค่ะนี่เลยนะคะสิ่งที่ป้านาถต้องการเหรียญครุฑที่ป้านาถรับซื้อ เหรียญครุฑ อันนี้จะเป็นครุฑ ตรงนะคะเรียกว่าครุฑตรงครุฑตรงป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะบอกราคาก่อน ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑครุฑตรงนะคะที่ที่เหรียญเขาจะระบุปีพศผลิตคือ สองห้าสองห้านะคะแต่ส่วนที่ปีผลิตจริงๆจะอยู่ที่นกวายุภักษ์ค่ะสองห้าสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าค่ะจำนวนผลิตจะอยู่ตรงนี้นะคะอ่าไม่จำนวนปีพศผลิตจะอยู่ตรงนี้นะคะ ปีพศที่ผลิตน้อยสุดก็จะเป็นสองเจ็ดค่ะ สองห้าสองห้า สองห้าสองหก สองห้าสองเจ็ดนะคะส่วนสองห้าสองแปดและสองห้าสองเก้าจะผลิตเยอะเพราะฉะนั้นนะคะสองห้าสองเจ็ดจะมีราคาค่ะสองห้าสองหก สองห้าสองหก สองเจ็ดจะมีราคานะคะถ้าคนที่เขาเล่นกันจะเป็นบางกลุ่มค่ะแต่ไม่ไม่ใช่ป้านาถนะคะอันนี้ป้านาถยกตัวอย่างให้ฟังคือเป็นข้อมูลค่ะข้อมูลของของนักสะสมนะคะ เอ่อ ของป้านาถนะคะมาแบบนี้มาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะป้านาถรับซื้อแบบนี้ป้านาถก็ขายแบบนี้นะคะให้ไปลุ้นกันเองไม่งั้นถ้า ถ้าอย่างคนขายอย่างป้านาถนะคะคัดเหรียญคัดแบบ เหรียญหายากคัดเหรียญตำหนิคัดเหรียญโน่นนี่นั่นคนที่ซื้อไปเขาก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นใช่ไหมคะคนเขาก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อของเราเพราะไม่มีอะไรให้ลุ้น อย่างของป้านาถที่ขายได้นะคะเพราะป้านาถไม่แยกอะไรเลย แล้วคนที่ซื้อของป้านาถไปอ่ะเขาก็ไปลุ้นหาไปคัดหาเขาก็ได้ลุ้นนะคะเขาก็มีอะไรตื่นเต้นเขาก็น่าสนใจอย่างของป้านาถมีอะไรขายเนี่ยเขาก็จะสนใจเขาก็จะรีบมาซื้อเพื่อที่จะไปลุ้นค่ะอย่างเช่นเหรียญอะไรนะห้าสิบตังค์เมื่อวานนี้ก็มีคนมาบอกว่าป้านาถผมเจอเหรียญห้าสิบตังค์หัวกลับพศสองพันห้าร้อยอ่ะ ซื้อเขาซื้อของป้านาถเป็นหนึ่งพันเหรียญเขาบอกเขาเจอเอียงสองเหรียญกลับเลยเหรียญหนึ่งป้านาถบอกก็ดีใจด้วยเขาบอกเขาเชื่อแล้วว่าป้านาถไม่ไม่ได้คัดจริงๆค่ะป้านาถไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลามานั่งคัดนะคะเพียงแต่เนี่ยค่ะรับซื้อมาเท่าไหร่ก็ขายออกขายออกขายออกหมดเลยจะไม่ไม่มานั่งคัดหาเหรียญแปลกเหรียญหายากเหรียญอะไรนะคะแต่ก็จะคัดเพียงแต่เหรียญเสียเหรียญชำรุดเนี่ยค่ะอย่างชำรุดแบบนี้ป้านาถจะไม่ให้เขาไปนะคะอย่างเงี้ยเห็นชัดเจนว่าชำรุดก็จะแยกออก จะไม่ขายให้เขานี่แหละค่ะเป็นเป็นเป็นการบริการที่ ซื่อสัตย์สุจริตนะคะเหรียญเสียเราไม่ยัดไปเราไม่ให้เขาคนซื้อเขาก็จะติดใจเขาก็จะซื้อของเราตลอดเขารู้เขามั่นใจว่า ซื้อแล้วได้ของดีแน่นอนไม่ต้องมากังวลว่าของจะเป็นอย่างไรนะพังไม่น่าเสียไม่น่าใช้ได้ไม่น่าไม่ต้องกังวลซื้อของป้านาถไปนะคะได้ไปคัดหาเหรียญแปลกเหรียญเหรียญหายากพศหายากแล้วก็เหรียญเสียป้านาถก็คัดให้ออกให้หมดค่ะคนซื้อเขาก็สบายใจ มาดูต่อกันว่าปีเหรียญอะไรต่ออีกอ่ะมาอันนี้ครุฑตรงเลยนะคะรับซื้อเหรียญละ ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทอ่ะอันนี้ครุฑโอ้สวยค่ะสวย อันนี้ครุฑหนึ่งบาทค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันค่ะเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะ ที่บอกพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกคืออะไร คืออะไรใช่ไหมคะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะป้านาถถือโอกาสนะคะขอ ขอขออนุญาตนะคะเล่าพูดสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังนะคะพุทธคุณเต็มเปี่ยมหมายถึงครุฑนะคะเขามีความเชื่อกันความบังเอิญของของเหรียญครุฑนะคะ ดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันคือเหรียญครุฑ ตรงเป็น สื่อถึงความหมายธาตุลม นะมีน้ำหลอมเหลวโลหะที่มาทำเหรียญจึงมีธาตุน้ำแฝงอยู่ แล้วก็เลขศาสตร์นะคะสองกับห้าบวกกันหนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นธาตุดินธาตุไฟเพราะฉะนั้นเหรียญครุฑหนึ่งเจ็ดจึงเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟและ ลักษณะขององค์พญาครุฑ รูปลักษณ์ลักษณะขององค์พญาครุฑคือเหยียดขาตรงเห็นไหมคะเหยียดขาตรงพร้อมที่จะโฉบเฉี่ยวกางปีกบินนะคะแล้วธาตุลมส่งผลให้พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้นเห็นไหมกางปีกบินแล้วก็มีธาตุลมส่งส่งให้ให้มีพลังมากขึ้นค่ะมีความเชื่อกันนะคะมีความคมขลังโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ ดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมค่ะพกติดตัวไปไหนมาไหนเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัย เป็นเป็นองค์พญาครุฑเหรียญครุฑทุกเหรียญนะคะจะมีความนิยมไม่เสื่อมคลายไม่ไม่ถดถอยเลยแม้แต่เหรียญเดียวครุฑนะคะป้านาถรับซื้อทุกเหรียญที่เป็นครุฑ ก็จะมีครุฑหนึ่งเจ็ด ครุฑสิบบาทสองสีครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑ ตรงครุฑเฉียง อันนี้ส่งมาสวยค่ะมีขาแว่นหมดเลย นะคะมีความเชื่อกันค่ะเรื่องเลขศาสตร์จากดวงดาว เหรียญ นิยมพกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ เดินทางคลาดแคล้วปลอดภัย เป็นสื่อนำโชคลาภ มีพุทธคุณ มี มี ความศักดิ์สิทธิ์ แปดประการด้วยกันนะคะ มีความเชื่อกันนะคะ มีความคงกระพัน มีความร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง นำยศถาบรรดาศักดิ์มาให้ผู้ครอบครอง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง พูดผีปีศาจ กลัวไม่กล้ากล้ำกาย ไม่กล้าเข้าใกล้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษร้าย ไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเกรงกลัวตบะบารมีต่อองค์พญาครุฑเป็นที่สุดค่ะ มีความเชื่อกันค่ะนะคะ ความเชื่อจะเกิดความศรัทธานะ องค์พญาครุฑ ครุฑหนึ่งเจ็ด คือครุฑปีอื่นนะคะ ลักษณะนี้มีแต่เขาไม่กลม เขาก็ไม่มีธาตุลม และปีเขาก็ไม่ได้หนึ่งเจ็ดค่ะ ครุฑหนึ่งเจ็ดจึงเป็นอะไรที่พิเศษสุด ค่ะ เป็น เป็นความนิยมและเป็นความศรัทธานะคะ มาดูอันอื่นกันต่อ